ครับ
ทีมข่าวนิว18ของเรายังคงเกาะติดกันต่อนะคะแล้ววันนี้เองก็มีโอกาสสัมภาษณ์พิเศษด้วยกับนาวาอากาศเอกพิเศษคัมภีรยานนท์เป็นประธานกรรมการบริหารบริษัทเมืองเศรษฐกิจพอเพียงจำกัด
ครับ
และประธานคณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์เปิดเผยเรื่องราวกับทีมข่าวนิว18ถึงกรณีการไปชี้แจงกับกรรมาธิการอุตสาหกรรมเรื่องของปัญหาในการจัดส่งถุงมือยางกับเอกชนจากฮ่องกงค่ะซึ่งก็เปิดเผยบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องฟังความหลายด้านหลายฝ่ายทั้งโบรกเกอร์เองนายหน้าเองตัวกลางด้วยรวมถึงวิธีการหลอกลวงต่างๆนานาจนมีปัญหาที่เกิดขึ้นสร้างความเสื่อมเสียให้กับทางบริษัทในฐานะเจ้าของแบรนด์กว่าแสนล้านเช่นเดียวกันขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการฟ้องร้องผ่านทางอนุญาโตตุลาการและบริษัทเองในขณะนี้ก็ยังไม่ได้อยากให้ข้อมูลใดๆมากนักค่ะ
ข้อเท็จจริงก่อนจะไปหูเบานะทุกเรื่องเลยเพราะว่าเรื่องพวกนี้เนี่ยตอนนี้มีการหลอกลวงเรื่องนี้เยอะแยะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีทั้งอ้างผลิตได้มีของต่างๆเลิกซะระวังให้ดีแล้วก็ส่วนตัวต้องบอกก่อนเตือนไว้แต่ยังไม่อยากจะไปว่าใครเพราะพูดตรงๆรู้จักทุกคนรู้จักจริงๆเพียงแต่ว่าในชั้นต้นเนี่ยในส่วนของลูกค้าที่มีปัญหาเนี่ยบางครั้งมันเกี่ยวเนื่องพูดตรงๆกับความเสียหาย
ให้มีการคืนเงินมัดจำจำนวน 100 กว่าล้านค่ะภายใน 6 เดือน ตรงนี้เพราะอะไรคะแล้วก็ในส่วนของหลักประกันเนี่ยได้มีด้วยไหม
คืออย่างนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนกลุ่มนี้ ก็เล่าให้ฟังเนี่ยทำความเสียหายเป็นแสนล้านนะและเอาเงินบางอย่างจากสกายเมดไปเป็นหมื่นล้านไปด้วย โดยแอบอ้างเราด้วยทั้งหมดบางทีเราให้หลักฐานไม่ได้และจริงๆกรรมาธิการไม่ควรยุ่งเรื่องนี้เพราะไม่ใช่เรื่องที่ท่านจะเป็นศาลในการตัดสินเรื่องพวกนี้บางอย่างเป็นเรื่องของทางคดีความเรามีเอกสารท่านเองเข้ามายุ่งเนี่ยทำให้คดีเนี่ยมันเริ่มมีการเปลี่ยนประเด็นโดยที่ไม่ได้ตั้งใจโดยท่านไม่รู้ตัวเพราะว่าเราเองในพวกนี้เราต้องใช้ศาลตามสัญญาเราใช้อนุญาโตตุลาการต่างประเทศในการพิจารณาอยู่แล้วและลูกค้าทั้งหมดเนี่ยผมได้เข้าพบท่านทูตสหรัฐได้พูดคุยหลายอย่างทั้ง FBI เราคุยหมดเพราะกระบวนการนี้เป็นเครือข่ายที่ใหญ่มาก ไม่ใช่แค่ในไทย ทั้งโลกโดยเฉพาะเกี่ยวข้องในสิงคโปร์และในจีนและในฮ่องกงค่อนข้างเยอะกระบวนการความเสียหายในชั้นต้นกับแบรนด์สกายเมดเนี่ย ท่านต่ำน่าจะ500,000 ล้านได้อะ ทั้งในฐานะเราเจ้าของแบรนด์นะครับแล้วก็การปลอมแปลงในจีนในเวียดนามในอิตาลียังมีปลอมเลยการพิจารณาคดีความต้องใช้ศาลนะ ต้องยืนยันนะครับว่าท่านไม่ได้มีความรู้เรื่องนี้อย่างบอกว่าซ่อมตู้เย็นท่านไม่ทราบหรอกเพราะฉะนั้นกระบวนการขนาดนี้ยืนยันว่าเราพูดจาทุกฝ่ายมีการพูดคุยอยู่แล้วแต่เรื่องหลายๆเรื่องที่ท่านรู้ทราบเนี่ยมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังกว่านั้นเยอะและในเคสเนี้ยบอกตรงๆว่าบอกว่ามาร้อยเนี่ยจริงๆเราเสียหายจากกลุ่มนี้เป็นแสนล้านนะเอาเงินไปแล้วหมื่นกว่าล้านนะจากที่ต่างประเทศเขาทำไงอ่ะเพราะฉะนั้นท่านไม่รู้เรื่องพวกนี้เลยนะครับแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเรื่องค่อนข้างใหญ่และทุกคนอย่าเข้าใจผิดว่าเรามีกำลังผลิตพอไม่ใช่ ไม่ใช่นะมาเลเซียที่เยอะกว่าเรามหาศาลนะ
นาวากาศเอกคัมภีร์ทิ้งท้ายด้วยนะคะแล้วก็ยืนยันว่าบริษัทดำเนินการธุรกิจอย่างถูกต้องและกำลังขยายฐานการผลิตไปต่างประเทศอย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนด้วยล่ะค่ะ
ครับ
ส่วนทีมข่าวนิว18ของเราไปสืบค้นเอกสารค่ะเป็นบันทึกการประชุมคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ 29 เมื่อวันพุธที่ 19 สิงหาคม 2563 ที่สมาคมผู้ผลิตถุงมือยางไทยได้เข้าชี้แจงต่อกรรมาธิการมีประเด็นที่น่าสนใจนะคะก็คือเรื่องของสมาชิกผู้ผลิตถุงมือยางในไทยเนี่ยมี 43 รายค่ะเป็นผู้ผลิตถุงมือยาง 17 รายและสมาชิกสมทบซึ่งเป็นธุรกิจต่อเนื่อง 26 รายยอดการผลิตและส่งออกรวมทั้งสิ้นประมาณ 44,800 ล้านชิ้นแต่หลังจากโควิด -19 ก็มีความต้องการถุงมือยางขึ้นหลายร้อยเท่าเลยล่ะค่ะ
ซึ่งทางสมาชิกผู้ผลิตถุงมือยางไทยนะครับยังให้คำแนะนำด้วยนะครับว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยควรเร่งประชาสัมพันธ์ให้ข้อมูลผู้ผลิตถุงมือยางไทยเผยแพร่ผ่านหน่วยงานรัฐทั้งในและต่างประเทศเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือควรรวบรวมจัดทำข้อมูลปริมาณความต้องการและแนวโน้มการใช้ถุงมือยางที่แท้จริงเพื่อเป็นข้อมูลกำหนดทิศทางดำเนินการนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยยอดการสั่งซื้อจากทั่วโลกมีจำนวนมากอาจเกิดการสั่งซื้อของตัวแทนซ้ำซ้อนกันทำให้ปริมาณการสั่งซื้อเนี่ยมันสูงเกินจริงได้นอกจากนี้ยังป้องกันความเสียหายจากการถูกแอบอ้างหลอกลวงว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายผลิตภัณฑ์ถุงมือยางของผู้ผลิตโดยตรงนะครับแต่กลับนำเข้าถุงมือยางจากที่อื่นพอตรวจสอบแล้วไม่ได้มาตรฐานส่งออกเข้ายุโรปสหรัฐไม่ได้นะครับและผลิตภัณฑ์เหล่านี้พอถูกปฏิเสธจากปลายทางก็ไม่สามารถนำกลับเข้ามาไทยได้เช่นเดียวกันนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของข้อมูลและก็ตัวเลขในการส่งออกถุงมือยางกันหน่อยนะคะจากการตรวจสอบสถิติศูนย์เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารสำนักงานปลัดกระทรวงพาณิชย์โดยความร่วมมือจากทางกรมศุลกากรพบตลาดส่งออกถุงมือยางหลังวิกฤตโควิด -19 ในปี 2563 มูลค่ารวมกว่า 72,600 ล้านบาทค่ะมากกว่าปี 2562 นะคะที่ยอดรวมอยู่ที่ 37,000 กว่าล้านบาทหรือว่าคิดเป็นเกือบ 2 เท่าตัวเลยละค่ะสำหรับตลาดส่งออกถุงมือยางรายใหญ่ของประเทศไทย 5 อันดับในปี 2563 พบว่าอันดับที่ 1 คือสหรัฐอเมริกาค่ะมียอดสั่งซื้อกว่า 28,000 ล้านบาทถัดมาคืออังกฤษค่ะ 5,100 ล้านบาทถัดมาคือญี่ปุ่น 4,200 ล้านบาทถัดมาคือจีน 3,700 ล้านบาทและเยอรมนี 3,300 ล้านบาทรวม 5 อันดับที่พูดมาเนี่ยเป็นเงินกว่า 16,500 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะ
ครับ